เอาไว้พี่เทมผมอ๋อ
ก็ที่น้องมันถ่ายมันมีสายใยถ่ายเหมือนกัน
อ่าใครนะ
ออกจากบ้านทั้งคืนนะ มันจะกลับไป
เข้า
เอ๊ะแต่ไม่รู้อ่ะแต่
ไป
คือแต่แต่พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กไม่อยากให้แทมแบบผอมเหมือนที่ตอนในช่วงก่อน
จริงเหรอ นี่ทำอะไรติดหน้าครีมเหรอ
อย่างเงี้ยน่ารักแล้ว
อ๋อใช่
แล้วแบบนี้เหรอ
แบบนี้ผมว่าดีกว่าตัวจริง
ไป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 
แต่อันนี้แต่ให้เล่นให้ให้โตมาก่อนด้วยนะ แต่ให้โต
อ๋อมันกลัวออกหน้ามั้งผมว่าอาจจะเป็นแบบกลัวออกหน้ามั้ง
พี่เทม
ไม่มันเตี้ยไงมันถึงออก
ไอ้ฝากถือให้หน่อยไม่ใส่กางเกงในใช่ไหม
เจอกันห้องนอน
ไปไปห้องนอนดีกว่า
ไม่ใส่ ไม่ใส่
อ่ะเอ้า
โอ้เหรอ ป้ายชื่ออะไรวะ
What's this?
ชาวร็อกสุดยอด
What is this?
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้อง
ไปชื่อหาย
ป้ายชื่อ
นี่อะไร
อ๋อดูเสื้อเนาะ
วิตามินซี
อ๋อแม่งเลยอมอม
ไหนนอน
เฮ้ยกลืนกับน้ำ
อ๋อ
นี่เป็นสีเหรอ อืม
ไปถือไปด้วยอยู่
ไปห้องนอนเลย นี่ไป
ไปเร็วๆ
โอ้โห
โอ้
เอ้
ย
ย
ไปไปเร็ว เร็ว
มามา เบนไม่เอาน้ำเหรอ
ยูเอานี้ไปด้วยอ่ะ ยูนอนไม่ พอคืนนี้ต้องกินซิงค์หน่อย
What's what's this?
นี่สิง
คืออะไร
ซิงค์
สิง
ทำอะไร
บำรุงใช่ไหม
ช่วย
นี่
ช่วยให้ยูแข็งแรงขึ้นเวลาตื่นพรุ่งนี้ไป
ครีมวิตามิน ไป
นี่อาไปอยู่นี่
โอ้ไม่รู้เรื่อง
เอาเสื้อฉันยังไม่ได้ใส่เลย
กางเกงยังไม่ได้ใส่มันนอนแบบนั้นเหรอ
อ้วนอ้วนอ้วนหยิบหยิบให้หน่อยดิในในล็อกเกอร์
หยิบแล้วครับ พูดถึงอะไรเนี่ย
เสื้อฉันอะ
เสื้อเหรอ นี่ครับ ใส่เกงในไหม
ใส่ดิ
ไป พี่เชฟนั่งใส่นะ โอเค
ถอดง่าย
มัน
เป็นฟ้าอย่ามาทะลึ่งกับพี่ชายฉัน
อย่ามาทะลึ่งเบเบ้
จะโดน
ไปทางเลย
เดี๋ยวดิใส่เสื้อเลย
ใส่เกงในกันนะสวยแล้ว
อืม มันจะนี่ทำไม
ติดพี่ถังมั้ง
ไม่
นี่ปวดเท้ามากเลยเนี่ย
ไม่
ไหน
คืนนี้ต้องมาคบเย็นทั้งคืนเลย
จะดีขึ้น
ทำไมเหินฟ้าจะอุ้มไปหรือไง
เดี๋ยวอุ้มไปปะ
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่เทมอุ้มเอง
นี่
ไม่ ไป
ไปสิ
มาน้อง
มาไป
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพี่พาไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เจ้าพี่ครับไออี
เดี๋ยวโคตรตลก
อยู่ไหน
มาแล้ว
ไป
โอ้ย มีหน้า เรื่อง
ถอดไปแล้ว
เรื่อง โอ้โห ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเบ๊วันด้วย
เออ
สี่
นี่สวยหมดเลยอ่ะ ข้าวสวยจริง แล้วเราต้องเก็บกระเป๋าชั่วโมง
ไม่ต้อง เดี๋ยวไปส่งส่งเองออก
สารพิษมาก ถุงยาถุงยา ถุงยาวนเข้าอย่างเดียว
อุ้ยแว่นใครอ่ะ
ไม่ผมฉีดเลย
ไม่ได้เจอบ้านไหนแล้ว นี่
พี่ทีมกระเป๋าไอ้อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อยู่
ตกใจหมด
เหรอ
เห็นตัวเองในกระจก
เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจหมด
ในห้องในห้อง
น่ากลัวจริง มันแบบเห็นเงาเงา
เดี๋ยวเอา
วันนี้เขาปิดไฟหมดได้ป่ะเนี่ย วันสุดท้ายเขาปิดไฟหมดได้ป่ะ
เออแล้วปิดไฟหมดแล้วเนี่ย
มันต้องได้ด้วย
เออ
เราให้ไปก่อนพรุ่งนี้
ไปไหนอีกไปอัดอีกแล้วเหรอ
ไม่ไปเอาเลย
ขอเวลาสักยี่สิบนาที
ไปเอา ไม่เอา
สรุปไม่เก็บของนะ
วันนี้ครับเวทีวันนี้ครับคุณวัฒน์
ไหนครับ
วันนี้ วันนี้ครับบรรทัดที่บรรทัด
นี่ พูดพักดูว่าเอาไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวมันจะแตก
เอาวางเอาวางตรงนี้
โอ้ยมันสวยเลย
สวยมาก ไอดีใจตรงที่ ได้แดนซ์กับตรงนี้
ใช่
มีสองอันเลย ตอนแรกไอก็ได้แค่อันเดียวเลยใครอาจจะไม่ได้สักสองอัน
ความสามารถนะทุกคน